ก็ แนะนำทุกท่านว่านะครับเขาจะตีเป็น ไซส์นะครับ ไซส์ตรงนี้นะครับ ตีเป็นไซส์นะครับ นี่เนาะแบนก็ลงบ้างนะครับให้ดิน สวยๆ นี้เราก็ใส่ให้ ก็โดยรวมครับ ก็นานๆก็รีวิวทีครับเดี๋ยวอยากได้ก็จะมาเยอะอย่างเดียวครับ รีวิวทีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวัน อาทิตย์ ก็ เวียนนะครับถ่าย 2T รุ่นเก่ายุค90เรา ก็อัปเดตให้ทุกท่านได้ รับชมรับฟัง สวัสดีครับนะครับ อยู่กับผมนะครับ วันนี้นะครับครูเปาเรารักรถนะครับ วันนี้ อากาศ หนาวเลยนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ หนาวเดือน ปลายกุมภาพันธ์นะครับ อากาศหนาวนะครับ วันนี้มา พาพี่น้องนะครับ มาดูเจ้า MTX 125R นะครับ อันนี้ เป็นคันแดงนะครับ ตอนนี้สภาพ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ทะเบียนนะครับ เราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอนเรียบร้อยย้ายเรียบร้อยนะครับ ทะเบียน เรียบร้อยแล้วก็ ตอนนี้ก็มีการปรับปรุงนะครับ เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ อันนี้ยางหุ้มโช้คนะครับ อันนี้แต่ก่อนเริ่มแข็งนะครับ ก็เลย เบิกห้างนะครับ แท้มาใส่ใหม่นะครับ เป็นนิ่มๆนะครับ เช่นเดิมครับ ถ้าของแท้เรานะครับ ก็ แนะนำทุกท่านว่านะครับเขาจะตีเป็น inside นะครับ inside ตรงนี้นะครับ ตีเป็น inside นะครับ ตีตัวหนังสือเป็น inside นะครับ ตรงนี้นะครับ inside นะครับ แสดงว่า เป็นของแท้นะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมารีวิวนะครับ รับชมนะครับ เจ้า MTX 125R นะครับ คันแดงนะครับ สีแดงนะครับ ก็เหมือนทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมก็จะบรรยายให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรถ นะครับ จากเมืองไทยเราเนี่ยนะครับ ผลิตที่ศูนย์ Honda ประเทศไทย นะครับ ไม่ใช่รถ นำเข้าแต่ประการใด นะครับ เป็นสีแดงนะสีแดงของประเทศไทยเรานะครับ แดงไทยจะเป็นแดงเข้ม นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นสีแดงเข้มแบบนี้ นะครับคันนี้ จดทะเบียนปี 2534 นะครับ ถึงวันนี้ก็หลายฟ้าหน้าปีผ่านเข้าไปแล้ว นะครับคันนี้ยังเป็นสีเดิมนะครับสีเดิมสติกเกอร์เดิม โรงงานนะครับ ไมล์เราก็ไปที่ 30,000 กว่าแล้ว นะครับ เดือนไมล์เรา นะครับ ก็นะครับจะมีตรงนี้นะครับเรียกบัตรรับประกันคุณภาพนะครับเพื่อรักษาสิทธิและผลประโยชน์ของท่านนะครับตัวติดตรงนี้นะครับ ของแท้ต้องขาด <laughs> ไม่ใช่นะครับว่าผมมันเก่าแล้วก็เลยขาดนะครับ แล้วก็แปะถังนะครับก็เริ่มเลือนลางไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ รีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับ วันนี้อัปเดตหลายรายการนะครับไม่ว่าจะเป็น ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวหลังนะครับ อันนี้แต่ก่อนใส่ของ R2 นะครับอันนี้ก็มาใส่ของตรงรุ่นนะครับจะดิ้นได้แบบนี้นะครับ ตัวไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะดิ้นได้แบบนี้นะครับ ขายื่นหน่อยนึงนะครับนะ นี่ก็เป็นกระเป๋านะครับ ลืมปิดนะครับโอ้โหกระเป๋าก็เต็มไปด้วย อันนี้นะครับเต็มไปด้วยของสนิมนะครับไว้ใส่โทรศัพท์นะครับนี่กระเป๋านะครับกระเป๋าเจแปนนะครับ ใส่บนตะแกรงอีกทีหนึ่งนะครับของแต่งเรานะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกท่านมาชมนะครับ นี่ก็เป็น บังมือเนาะอันนี้กระจกนะครับ กระจกก็เจแปนนะครับคันนี้อะไรเจแปนก็ลงบ้างนะครับตัวไหนที่มัน ไม่สวยนะครับ ก็เปลี่ยนออกนะครับ วันนี้ก็อัปเดตนะครับเป็น ยางหุ้มโช้คนะครับยางหุ้มโช้คนิ่มๆนะครับมันจะไม่มันวาวมากนะครับถ้าเป็นของแท้นะครับความมันไม่ค่อยมีหรอกครับ แต่ว่าความนิ่มนี่เยอะนะครับแล้วก็มันจะใช้งานได้ทนทานมากนะครับ แท้ใหม่นะครับ ส่วนคอท่อนะครับคอท่อ อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ ส่วนท่อเก่านะครับมันแดงๆตรงคอนะครับแต่ก็ไม่ได้ผุนะตามคลิปที่แล้วนั่นแหละมันแดงตรงคอผมเลยถอดออกนะครับ นี่ ก็เอาท่อเชียงกงใส่นะครับเลขเชียงกงก็ยังมีนะครับสวยปิ๊บเลยครับทีนี้ สวยเวอร์เกินครับอันนี้พักน้ำเรานะครับก็ใสๆนะครับ อันนี้2ทีเราก็ใสๆนะครับ ก็โดยรวมก็สภาพ 98% แล้วครับคันนี้ 98-99% นะครับ เหลือแต่ยางเนี่ยแหละพี่น้อง <laughs> ยางมันหาวหมดแล้ว <laughs> เอาก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ค่อยได้ขี่นะครับ ยางดันลอปนะครับ D605 นะครับหาอีกไม่ได้นะครับ <laughs> ต่อไปก็คงจะเปลี่ยนนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ใส่ไปก่อนนะครับเนื่องจากว่า งบเราขาดนะครับ งบขาด นะครับ นี่ก็นานๆก็รีวิวทีครับเจ้าอยากใหญ่มันก็จะมาเยอะอย่างนี้ครับ ไม่ค่อยได้ขี่นะครับ ก็รีวิวทีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับ ที่โรงเรียนนะครับ โรงเรียนผมเองนะครับ มาอยู่ เวียนด้วยนะครับ สายลมเอื่อยๆนะครับ อันนี้ธงยังไม่ขึ้น <laughs> มันลมครับ <laughs> ก็เลยเชิญธงลงนิดหน่อยครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะตี ลมบนจะตีธงขาดครับ เมื่อกี้ก็เลยเชิญลงนิดหน่อยนะครับ อีกสักหน่อยก็คงขึ้นนะครับ ทีนี้ ก็ อยู่เวรนะครับ ความเงียบนะครับ ก็เป็นวันเช้าวันอาทิตย์นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เจ้า MTX 125R นะครับ ก็ สาย 2T นะครับ สายควันสายรถห้างรถเก่านะครับ ก็ ดูไว้นะครับ ฝากดูไว้นะครับ ท่านที่ชอบนะครับ ก็ โปรดติดตามนะครับ ตอนต่อไปว่างั้นนะครับ ส่วนคันนี้ก็คงใกล้จะปิดโครงการเต็มทีแล้วนะครับ เหลืออีกอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับจุกๆจิกๆนิดหน่อยนะครับ ก็คงสมบูรณ์ 100% แล้ว นะครับ อันนี้ก็มารีวิวนะครับ ให้ทุกท่าน ได้ที่ติดตามนะครับ ได้รับชมรับฟังนะครับอ๋ออันนี้นะครับ เพราะว่าหายากนะครับ <laughs> นะครับ พี่น้องบอกว่าหายากคักกว่านะครับแต่มันก็สนิมกินแล้วครับ นะ คือบชัดละ <laughs> ของแท้ต้องมีสนิมนะครับ <laughs> เอาไปกันไปนะครับ นี่ก็รีวิวทุกท่านนะครับ ทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ก็ รีวิวนะครับ ฝากพี่น้องนะครับ ชาว ช่องครูเปาเรารักรถทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบ เจ้า MTX 125R นะครับ วันนี้รีวิวที่โรงเรียนของผมเองนะครับ เช้าๆวันอาทิตย์วันหยุดนะครับ นี่ ศาลาสวยนะครับ ท่านที่ว่างเว้นก็เรียนเชิญนะครับ มาเที่ยวมาชมนะครับ โรงเรียน ได้นะครับ บรรยากาศโรงเรียน ขยายโอกาสนะครับ นิ่งๆเงียบๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามนะครับ รับชมรับฟังนะครับ ช่องครูเปาเรารักรถนะครับ วันนี้ ผมมารีวิว MTX 125R นะครับ คันนี้ก็รีวิวไปหลายครั้งแล้วล่ะนะครับ อันนี้ก็อัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังไปเรื่อยๆนะครับสำหรับท่านที่ชอบสไตล์ 2T 2T รุ่นเก่ายุค 90 เรานะครับ ก็อัปเดตให้ทุกท่านได้ รับชมรับฟังนะครับท่านที่ สนใจมีปัญหาขัดข้องใจหรือว่า อยากสอบถามนะครับ ก็เชิญแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ภายใต้ คลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือ ไปที่ Facebook นะครับครูเปาอุบลนะครับ ก็ยินดีนะครับให้คำปรึกษานะครับทุกท่าน นะครับตามที่ผมรู้นะ <laughs> อ้าวตามที่ผมรู้นะครับ บอกตามที่รู้นั่นแหละนะครับ ตัวไหนที่ไม่รู้ก็จะไปถามพี่ๆท่านอื่นนะครับ ที่เขาเล่นก่อนให้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าคุณ รักรถห้างนะครับ คุณคือเพื่อนเรานะครับ เราเป็นเพื่อนกันนะครับ วันนี้ก็สโลแกนเดิมครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ อยู่ดีมีแหงถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ